สั่งรถพุ่มพวงมาค่ะ จะกินจับฉ่าย <laughs> อย่างละห้ามัด จัดหนักจัดเต็ม
ผมก็ตกใจได้ทีแรกอะ
เออ
สี่อย่าง
พูด มีคนจ่ายให้ พูดบางหน่อย ขนมอยู่กับสไปร์อันนึงนะ นั่น คือดนแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นตาแพงเนี่ย
เอ้า คือหลายแต่ 270 แม่
โอ้ แค่นั้นเองเหรอโครงไก่ล่ะ
ใช่ อ้าว โครงไก่อยู่ไหน ยังไม่กินโครงไก่
โครงไก่
โครงไก่หมูเนี่ยเธอกินแล้วบ่ โอ้ นั่นหมูอยู่หั่นกินแล้ว
310 บาทค่ะ
310 โอเค เดี๋ยวพี่นาวโอนให้ นี่นะคะ สั่งได้นะคะ อร่อยสั่งได้ ถ้ามันมีเด้อ มันจะเสียเอามาให้ นี่เห็นบ่ รถเพิ่นแบบขัง รถเฮียกุหลาบ <laughs> เฮียกุหลาบ กินละหนึ่ง เห็นมากินแน่ หนังไก่ใหม่ๆ ด้วย อันนี้เดี๋ยวขึ้นหรือเปล่า ขนมต่อไปอันนึง
คิดตก 10 บาท เมื่อกี้ เป็น 340 พอ
บ้าบอกทำยังไง พอดีตัว
พอแล้วค่ะ